สวัสดีครับ ผม pongpan sue แพรจากบริษัท DTE นะครับ เคยเป็นกันบ้างไหมครับ เวลา rotate ใน SolidEdge เนี่ยนะครับ แล้วมันติดแกนสีแดงๆอะไรเงี้ยนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือสมมุติว่านะครับเวลาเราหมุนเราสังเกตมันติดแกนแบบนี้ แล้วก็เวลาหมุนเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมออกนะครับ แก้ไขก็ไม่รู้ทำยังไงนะครับ กด Escape ก็ไม่ยอมออกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบให้นะครับ ก็ปกตินะครับถ้าเปิดมาก็จะหมุนได้อิสระแบบนี้นะครับ ในส่วนของ SolidEdge นะครับก็วิธีการที่เราจะหมุนตามจุดตามขอบใดๆที่ต้องการนะครับ ให้ทำการคลิกเมาส์ปุ่มกลาง1ครั้งนะครับ เพื่อเปิดฟังก์ชันนะครับ Rotate Lock Axis นะครับเนี่ยเวลาคลิกปุ่มกลาง1ครั้งเนี่ยนะครับแล้วเอาเมาส์ไปใกล้ๆขอบหรือว่า point ใดนะครับก็จะเกิดเป็นสีแดงขึ้นมา คราวนี้ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้แล้วเราต้องการหมุนรอบแกนนี้นะครับ เราก็แค่กดเมาส์ปุ่มกลางซ้ำอีกทีค้างไว้นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการ rotate นะครับล็อกแกนนี้นะครับ หลังจากเราปล่อยเมาส์ปุ่มกลางไปแล้วเราจะมา rotate อีกรอบนะครับเขาก็ยังคงค้างแกนนี้ไว้อยู่นะครับ ประโยชน์ของพวกนี้ก็คือจะหมุน rotate ในชิ้นงานที่เป็น assembly ขนาดใหญ่ หรือว่าต้องการหมุนเฉพาะจุดนะครับ มันก็จะดีตรงนั้นนะครับ แต่ท่านใดพลาดไปโดนแล้วมันเกิดแบบนี้ครับวิธีเอาออกนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้ทำการคลิกเมาส์ปุ่มกลางนี่แหละนะครับ บนพื้นที่หรือ area ว่างๆเข้าไป 1 รอบแค่นี้เองนะครับมันก็จะเหมือนกับการยกเลิกคำสั่งไปนั่นเองนะครับ แล้วเราคลิกเมาส์ปุ่มกลางครั้งที่ 2 ตามมา ก็จะกลับคืนสู่โหมด Rotate ในรูปแบบปกติแล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ